ทำไมทางจีนถึงจับตาระบบ Data Link ของกองทัพไทย และเพราะอะไรทางจีนถึงจับตามาฟังกันนะครับ โดยถ้าใครสนใจเรื่อง Data Link เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองไปดูในช่องของ TAF นะครับเขาอธิบายไว้ได้ดีมากๆ ซึ่งปัจจุบันระบบลิงก์ที่กองทัพอากาศไทยเรามีนะครับ เช่นลิงก์16 เนี่ย อันนี้คือติดตั้งตามมาตรฐานนาโต้นะครับ ติดตั้งกับ F16 สามารถใช้งานกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรได้เลย โดยความน่าสนใจมันอยู่ที่ลิงก์ T นะครับ ก็คือเป็นลิงก์ที่เราเนี่ยติดตั้งบน Gripen นะครับ อย่างแล้วก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเจ้าของสิทธิ์ในลิงก์ T ยังเป็นบริษัท Saab อยู่นะครับ แต่ลิงก์ TH เนี่ยที่เราติดตั้งใช้งานกับเครื่องบินอย่าง Alpha Jet เนี่ย โดยบริษัทไทยที่ชื่อว่า RV Connect นะครับ โดยเราพัฒนาโดยใช้โค้ดของ Saab ก็จริงนะครับ แต่ TH เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับมี Data Link เป็นของตัวเองแบบชัดเจนขึ้นนั่นเอง ในส่วนของกองทัพเรือก็จะมี Link RTN ซึ่งกองทัพเรือพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ แต่ของกองทัพเรือจะมี Link T ที่ติดตั้งบนเรือรบนะครับ และสามารถลิงก์กับ Data Link ของ Saab และใช้กับกองทัพอากาศไทยได้ ซึ่งถ้าเราดูข่าวนะครับ ทางจีนเนี่ยได้จัดหาระบบจรวดต่อสู้อากาศยานแบบ KS-1C นะครับให้กับกัมพูชา และกัมพูชาเนี่ยก็มาบอกเลยว่าสามารถใช้สอย F-16 ได้เหมือนท้าทายอยากให้ไทยเนี่ยเอาเครื่องบินรบไปท้าทายระบบตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว KS-1C เนี่ยไทยเราก็เคยซื้อมาใช้นะครับ และได้ข่าวว่าเราเนี่ยก็แกะเรียนรู้ระบบหมดแล้ว แต่การฝึก Golden Dragon ระหว่างจีนกับกัมพูชาเนี่ยทางจีนเขาได้ให้ระบบต่อสู้อากาศยานแบบจรวด The QW3 นะครับ ซึ่งอานุภาพก็น่าจับตาเพราะมันมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ FIM 92 Stinger ของอเมริกา รวมไปถึงทางจีนยังจัดหานะครับระบบข้อมูลต่อสู้ป้องกันอากาศยานแบบ THS 311 ให้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการให้ Data Link กับกัมพูชานะครับ แต่จีนเนี่ยก็เป็นเจ้าของนั่นแหละ แต่มันก็ถือว่าเป็นเครือข่ายระบบป้องกันภัยทางอากาศเหมือนกัน และถ้าเราจำได้นะครับที่ปากีเนี่ยนะครับสามารถสอยเครื่องบินรบของทางอินเดียได้ โดยใช้ระบบข้อมูลของ Saab เนี่ยคือ Saab 2000 นะครับ I Airborne นี่เอง โดยในปี 2564 นะครับกองทัพอากาศไทยก็มีการปรับปรุงระบบจาก Saab นะครับเป็น Saab 340 นะครับ AI AEW นะครับเป็นระบบเตือนภัยทางอากาศเหมือนกันจาก Saab นะครับทำให้จุดประสงค์ที่แท้จริงของจีนที่ส่งจรวดต่อสู้อากาศยานแบบ KS-1C ให้เนี่ยก็เพื่ออยากจะทดลองนะครับประสิทธิภาพของระบบ Data ของไทย เมื่อใช้งานกับ Saab นั่นเอง และอย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางจีนและกัมพูชาเองก็น่าจะรู้ว่าในการรบกองทัพอากาศเนี่ยกัมพูชาเนี่ยสู้ไทยไม่ได้นะครับแต่สาเหตุที่จีนมอบจรวดแบบนี้ให้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าไทยเราก็เคยได้ไปเหมือนกันและน่าจะศึกษาแล้ว และกัมพูชาก็ออกมาท้าเนี่ยน่าจะมาจากการที่จีนเนี่ยต้องการประเมินประสิทธิภาพของเรามากกว่าในระบบ Data ของกองทัพอากาศนะครับ